สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันที่เก่า มื้อนี้พ้อกันตอนเช้าพี่น้องฝนตก หักเช้าแล้วฝนก็ได้มื้อนี้เราก็มาเก็บเห็ดที่เก่าพี่น้อง วานนี้พ่อคอมก็ได้ไปเนาะยากยากเวียกพี่น้อง ยากเวียกเวียกรวม มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพาพ่อแม่พี่น้องเลาะ หายามเช้า ตอนนี้ก็ พอหนึ่งโมงเนาะ อืมดอกเห็ดกันดอกน้อยๆพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ก็สิแม่นมื้อหางหากาเกียมเนาะห่อข้าวต้ม ขนม บางบ้านที่เพิ่นบ่มียาคูเพิ่นก็มื้อนี้อาจ สิโฮมหรือว่า เกียมแหละ บอนออกก็อยากหกแน่พี่น้อง ดอกเห็ดก็ได้หก ส่วนเห็ดหมู่นี้ก็หมู่ใหญ่เติบพี่น้อง เพิ่นก็ล่ามไก่นะเพราะเขาเก็บมาแต่แคมทางพุ่นล่ะ ออกออกมาออกแคมทางพี่น้องเห็ดก็ได้ ออกบอนคนสิมาเพาะ แล้วก็บอนคนสิมาญาติอีกพร้อม ส่วนบอนนี้ก็หกหลายพี่น้องเอ้ยหลายแต่น้ำมันนะ น้ำอีสังน้ำ อิหยังหมักเล็บแมวพี่น้อง น้ำเล็บแมวป่าเป็นป่าแถวนี้ หกกระดอกกระเดี่ย โอ้ย เก็บคักในทางคักแหน่เลยพี่น้องนี่ เพื่อที่เขามาเก็บได้พี่น้องโอ้ยยากหลาย เขาเกิดประเกิดในป่าน้ำ น้ำกระดอกกระเดี่ย หากมื้อนี้พ่อคอมอาจสิบ่ตกใจปานใดเพราะว่ามื้อนี้ไผก็สิกาเกียมห่อข้าวต้มขนมเนาะ อาจสิบ่มีไผมาเลาะ โอ้ยหมุน พูดพี่น้องเพิ่นล่ามกับทางในพู หมอนสิเข้าไปกับผู้น้ำพี่น้องผู้ น้ำเกาะเป็นเหลือบเป็นเหลือบแถวหัวปกคอมมีแต่น้ำเบิดพี่น้อง แถวข้างก่อนที่เขามาได้กันในทางทางเขามา มีแต่น้ำมันนี่ น้ำเล็บแมวเลยพี่น้องเป็นป่าอยู่ ลามแถวในครับผู้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เห็นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกาะคอทั้งทึ่ง ได้ที่เขาเอาได้บาทนี่ทั้งในพี่น้อง ไต่หลืบน้ำก็ตามต่ำๆที่ได้ข้านเอาไปแล้วนี่ พุ่นพี่น้องข้างใน แต่ตอนนี้พอยังพอเขาไม่ข่าวอุปสรรคอยู่บอนนี้อยู่พี่น้อง บอนที่ว่าน้ำนี่ แป๊บหนึ่งพี่น้องขออนุญาตทางก่อน เพื่อสิเขามาได้พี่น้องเหมือนธรรมดาหากยังพันหอดบอลที่ว่าคอมไทยพี่น้องเบิ่งได้นี่เพราะว่า เลี้ยวทางนี้ประเทศ หากระทางปากทางเขา คือป่าน้ำเล็บแมว โอ้ย มีแต่เกาะกับเกาะ ตอนนี้เขามาหอดเรียบร้อยพี่น้อง แต่เก็บเพชรรุ่นนี้ก็สำบายแบบนึงเพราะว่าเราบ่ได้ เอาตีนมันเนาะเพราะว่าดอกเห็ดน้อยมันล้างบ่ได้เราปาดเอาแต่เฉพาะ สร้างเครื่องดอก คันดอกจุ่มเขาจังจีบเอา พอคอมเก็บอยู่วันนี้ใส่เวลาโดนพี่น้องเอ้ย มันอะนะ มันหกนี่แหละเพื่อที่เขามาได้ว่ามัน หกน้ำพี่น้องกันหกแนวอื่นแนวหมุนไปโลดนี่หกน้ำ น้ำผัดน้ำอันนี้ซ้ำ เห็ดประคอมหาเสาร์นี้ก็ได้มื้อนี้พี่น้อง <coughs> จังได้คลิปวิดีโอประคอมมอนนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี